ครับสวัสดีครับ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีผู้ร่วมรับฟังครับวันนี้ก็เป็นเวทีประเดิมของเวทีภูมิใจไทยคลายทุกข์ชาวบ้านนะครับที่ทีมวิชาการของพรรค ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับวันนี้แล้วก็คงจะจัดให้มีกิจกรรมอย่างนี้นะครับในการพูดคุยกับชาวบ้านในเรื่องประเด็นปัญหาต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับวันสำหรับวันนี้เนี่ยนะเราก็หยิบเอาปัญหาที่ที่เป็นปัญหาหลักๆแล้วก็เป็นปัญหาที่พบว่ามีเรื่องร้องเรียนเรื่องประท้วงต่อเนื่องกันอยู่นะครับมาพูดคุยกันกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงๆผู้ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆนะครับ เพื่อที่จะได้นำ เรื่องราวไปสู่การขับเคลื่อนกิจกรรมของพรรคนะครับทุกช่องทางที่จะสามารถทำได้นะครับวันนี้เวทีภูมิใจไทยคลายทุกข์ชาวบ้านนะครับก็ว่ากันด้วย ตอนของมันสำปะหลังตกต่ำนะครับวันนี้เรามีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง มาพูดคุยกับเราหลายท่านนะครับรวมถึง ท่านสส วิสิทธิ์พิทยาภรณ์สสนครราชสีมาของพรรคนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกมันสำปะหลัง มากที่สุดของประเทศนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน ก็น่าจะ เป็นพื้นที่ที่พอมีพื้นที่ปลูกเยอะที่สุดก็น่าจะมีปัญหามากที่สุดด้วยเนี่ยนะครับก็ จะได้พูดคุยกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาผมขออนุญาตเรียนนิดนึงนะครับว่าการเสวนาตรงนี้เนี่ยนะครับก็ จะถ่ายทอดให้ชมกันทางเว็บไซต์ของพรรคด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ภูมิใจไทย ดอท คอม ก็ชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปการเสวนาให้ชมภายหลังด้วยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ท่านสสวิสิทธิ์เนี่ยนะครับอยากให้ช่วยสะท้อนปัญหา นะครับที่พบ นะครับปัญหาเรื่องมันสำปะหลังตอนนี้เนี่ยเริ่มจำนำกันมา เกือบเดือนแล้วแต่เห็นปัญหายังเยอะอยู่นะฮะยังเยอะอยู่มากเลย ครับเชิญท่านสสครับ
ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ชมและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายวิสิทธิ์พิทยาพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมาพรรคภูมิใจไทย นะครับเนื่องจากว่าที่จังหวัดเสมานะครับเป็นจังหวัดหนึ่ง ที่ปลูกมันสำปะหลัง มากที่สุดในประเทศไทย นะครับและก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญยิ่งต่อพี่น้องเกษตรกร นะครับผมได้รับคำร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรจำนวนมากนะครับ ตั้งแต่เริ่ม ฤดู จนรัฐบาลได้มีนโยบาย มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับ แทรกแซงราคามันสำปะหลัง เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับโดยให้มีผลตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป ถึง เดือนพฤษภา ก็ปรากฏว่า จาก การรับฟังนะครับ มันสำปะหลังนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญยิ่งเพราะว่า ภาคอีสานนั้นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแห้งแล้ง นะครับมันสำปะหลังนั้นทนแล้ง ใช้น้ำน้อย พื้นที่ของ จังหวัดสีมาก็เป็นเหมาะสมในการปลูกมันสำปะหลัง และก็เกือบทุกภูมิภาคของประเทศไทย นะครับเช่นภาคกลาง เป็นต้นก็ปลูกมาก แต่จาก การ เริ่มนโยบายของรัฐบาลนะครับผมขอกราบเรียนว่า มันสำปะหลังนั้นจะเป็นพืชหนึ่งที่ปลูกหนึ่งปีครบรอบ นะครับ พี่น้องประชาชนจะเก็บเกี่ยว ขุดมันขายก็อยู่ในช่วง หลังฤดูฝน ต้นฤดูหนาวนะครับ เพื่อให้ทันฤดูปลูกรอบปีต่อไป เพราะว่าจะได้มีความชื้นของดินนะครับช่วงฤดูหนาว หมดฝนใหม่ๆนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากรัฐบาล นะครับ ได้มีนโยบายอันนี้เกิดขึ้น ทำให้พี่น้องส่วนใหญ่นะครับได้ปลูกมันขายไปแล้ว ร่วมสามเดือน นะครับการที่รัฐบาลมีนโยบายแทรกแซงราคากำหนดไว้ที่ เปอร์เซ็นต์มันนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ราคากิโลกรัมละ สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ <coughs> นะครับ แต่เนื่องจากว่าพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เลยมีภาระต้องใช้หนี้ใช้สิน นะครับ แล้วก็อยู่การเตรียมดินเพื่อปลูกให้ทันรอบปี เห็นว่า มันสำปะหลังนะครับถ้า เริ่มดำเนินการหนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับมันจะอยู่ในมือพ่อค้า ไปแล้วไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและหลังจากรัฐบาลได้เริ่มโครงการดังกล่าวแล้วนะครับผมเองได้มีโอกาสไปประชุมที่ศาลากลางจังหวัดสีมากับคณะกรรมาธิการการเกษตร ก็ได้รับข้อมูลนะครับว่า ประมาณสักกลางเดือนกุมภา นะครับมีลานมันโรงแป้งเข้าร่วมโครงการเพียง หกแห่งเท่านั้นเอง ในขณะที่จังหวัดนครศรีมานะครับมี อำเภอทั้งหมดสามสิบสองอำเภอ ก็ทำให้โครงการนี้นะครับพี่น้องเกษตรกร ไม่สามารถร่วมโครงการได้ นะครับทำให้ต้องขาย หัวมันสดนะครับกับลานที่อยู่ใกล้ๆเพราะว่าหนึ่งมี ลานน้อย ที่รับซื้อร่วมโครงการนะครับทราบว่า มีเงื่อนไขมากมายที่ไม่สามารถให้ลานมันหรือโรงแป้งเข้าร่วมโครงการได้พี่น้องเลยขายในราคาที่ต่ำกว่าราคา จำนำอย่างมากนะครับโดยเฉพาะขณะนี้ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสอบถามแล้วทั้งประเทศเลยราคาประมาณไม่ถึงสองบาท ประมาณบาทเก้าสิบกว่าๆนะครับในขณะที่ราคาจำนำนั้น สิ้นเดือนนี้เริ่มหนึ่งมีนาก็จะเป็นสองบาทแปดสิบ นะครับ ทั้งนี้เองผมคิดว่า อยากให้ทางฝ่ายหน่วยงานเกี่ยวข้องนะครับช่วยนำไปแก้ไขและก็ทราบปัญหาของพี่น้องเกษตรกรตัวจริง นะครับซึ่งได้รับผลกระทบอย่างยิ่งต่อโครงการดังกล่าวครับ
ครับก็ปัญหาที่ที่เห็นเบื้องต้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็จะมีเรื่องของลานมันที่จะรับซื้อเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าว่าส่งผลกระทบถึงต้นทุนนะครับเดี๋ยวจะมีคุณเสกสรรนะครับคุณเสกสรรวิวัฒน์สกุลรัตน์ท่านเป็นตัวแทนเกษตรกรจากอำเภอเทพารักษ์นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวจะบอกเล่าเราถึงต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายที่มันมันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่ความไม่คุ้มค่าหรือว่าเกษตรกร อะไรครับไม่ ไม่ได้รับความ สมบูรณ์แบบในการขายเนี่ยนะครับเรียนเชิญคุณเสกสรรครับ
ครับผม ผมนายเสกสรรวิวัฒน์สกุลรัตน์นะครับประธานกลุ่มเกษตรกรอำเภอเทพรักษ์จริงๆแล้วผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วครับกับท่านสส ตอนนั้นมาร่วมเรียกร้องเรื่องส่วนต่างนะครับของพี่น้องเรื่องข้าวโพดนะครับทีนี้ก็ ในในฐานะที่ตรงนี้ก็ เป็นตัวแทนเกษตรนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจากพี่น้องร้องเรียน นะครับจากโครงการรับจำนำที่เกิดขึ้นนะครับเพราะพื้นที่ตำบล อำเภอเทพรักษ์นะครับมีผู้ปลูกมันประมาณ ห้าหมื่น กว่าไร่นะครับแต่ปัญหาที่เกิดในขณะนี้คือจุดรับจำนำ นะครับที่รัฐบาลกำหนด กำหนดแต่ละพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับอย่างจุดเริ่มต้นแรกๆเลยนี่ก็ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลที่ไกลสุดนะครับดังนั้นค่าขนส่ง ที่พี่น้องเกษตรกรจะไปจำนำเนี่ยก็มีแต่รถอีแตนนะครับถ้าเรียกบ้านเรานะครับรถ แต๊กรถอะไรพวกนี้นะครับก็บรรจุทีนึงก็ได้ทีละสี่ตันสามตันนะครับดังนั้นมันไม่คุ้มค่ากับการขนส่งนะครับ แต่นี้ ในขณะที่กำหนดร้านทั่วไปที่รับซื้อนะครับของพี่น้องเกษตรกรก็จะอยู่ที่บาทเก้าสิบถึงสองบาทยี่สิบนะครับแต่ขณะความเป็นจริงต้นทุนนะตอนนี้คือต้นทุนการผลิตจากเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรก็คืออยู่ที่สองบาทยี่สิบเจ็ดถ้าพี่น้องขายได้ขนาดนั้นก็ถือว่าขาดทุนแล้วครับนะครับแต่ทีนี้พอรัฐบาลรับจำนำปุ๊บ ก็จะมี ขบวนการที่เข้าไปจำนำนะครับเกิดปัญหาจากการ หนึ่งไกลจุดรับจำนำไม่เพียงพอนะครับรอคิวนานนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่ร่วมโครงการตุกติกนะครับนี่ล้วนแต่เป็นปัญหาในขณะนี้ นะครับทีนี้ไปขายก็มีการในขณะนี้นะครับ มีการเขาเรียกว่า เรียกเก็บหัวคิวนะครับ ร้านใหญ่ๆที่เป็นจุดรับเริ่มแรกเลยที่จุดจำนำของรัฐบาลที่กำหนดให้ในพื้นที่ร้านใหญ่ก็จะเรียก สิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนของเกษตรกรนะครับแล้วร้านร้านเล็กๆที่แตกย่อยออกมาจะเรียก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากกลุ่มเกษตรกรที่ไปจำนำ นะครับส่วนนี้คือเขาเรียกว่าเพื่ออำนวยความสะดวก นะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรคนไหนไม่ร่วมหรือไม่ ไม่จ่ายตรงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะได้รับความยุ่งยากนะครับรอคิวนานเพราะมันเราขุดขึ้นมาแล้วหรือว่าตัดต้นแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งจะจะด้อยลง ถ้าเราตัดต้นไว้นานนะครับเนี่ยที่เอามาดูนะครับตัดต้นไว้นานเพื่อปล่อยทิ้งไว้เปอร์เซ็นต์แป้งจะลดลง แป้งจะเสื่อมคุณภาพมันล้วนแต่เป็นปัญหาเกิดปัญหาทั้งสิ้นนะครับจุดใหญ่ๆเลย ก็คือหนึ่งรัฐบาลผมว่าไม่มีความพร้อมนะครับ ไม่มีความพร้อม เพราะ มันก็เช่นเดียวกับโครงรับจำนำข้าวกำหนดอยู่จุดเดียว นะครับที่ผ่านมาคือมีตัวอย่างให้เห็นแล้วแต่แต่ไม่ไม่ไม่แก้ไข นะครับจุดจำนำข้าวก็ สามครั้งสี่ครั้งปีก็มีจุดลงสีเดียวที่เดียว จำนำเนี้ยเหมือนกับมีการล็อกสเปคกันไว้อยู่แล้วนะครับมันก็เหมือนกันพอมารอบสองก็มีร้านใหญ่ร้านเดียวพอร้านอื่นจะเข้าร่วมโครงการเพื่อ กำหนดกฎระเบียบข้อต่างๆเข้ามา ไม่ให้ร้านที่จะร่วมโครงการที่อยู่ใกล้กับพี่น้องนะครับ มีมีเข้าถึง ผม ผมเลยตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนกับการบีบบีบตลาดให้แคบลงนะครับ แล้วก็ทำให้พี่น้องเนี่ยสูญเสีย บีบแล้วให้ไปตกตกอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับคือคือตอนนี้ก็ผมก็ เอาท่านี้ก่อนนะครับ
ครับ ก็มีเรื่องของต้นทุนนะฮะเดี๋ยวต้องฟังเสียงเกษตรกรตัวจริงนะครับว่าจริงๆแล้วกว่าจะกว่าจะถึงขั้นตอนที่ขนไปขายเนี่ยนะครับมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างกว่าจะไปขายกว่าจะได้สตังค์มันคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับเรียนเชิญคุณอนันต์ครับคุณอนันต์มุ่งแห่งกลางฮะ โทษครับ
เอาไม่ร้อยแล้ว
เรียนเชิญคุณอนันต์ตรงนี้ครับ
ครับเรียน เรียนท่านสสวิสิทธิ์วิทยาพร แล้วก็ผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้นะครับกับผมได้มีโอกาสนะครับเข้าถึงตัวแทนของพี่น้อง นะครับซึ่ง เราก็มีเห็นใครที่จะพึ่งได้นะครับเราก็มาร้องเรียนนะครับในเกี่ยวที่การต้นต้นทุนนะครับผมจะกล่าวที่ถึงการต้นทุนกว่าจะเป็นมันสำปะหลังขึ้นมานะครับการพรวนดินเตรียมดินนั้น นะครับจะต้องไถพรวนดินถึงสองครั้ง นะครับสามครั้ง เผื่อว่าฝนตกมาน้อยแล้วก็วัชพืชก็ขึ้นก่อนก็มี นะครับเราไถถึงสามครั้งบางครั้ง นะครับกว่าพี่น้องจะได้เป็นเป็นมันขึ้นมานะครับทีนี้ นะครับ ตอนที่ทำนะครับพี่น้องก็คิดว่าไม่มีอาชีพใดนะครับนอกจากที่พื้นที่ที่กับผมอยู่นะครับ รวมกับเกษตรกรทุกท่านที่มาอยู่อยู่ที่ตำบลที่ผมอยู่นะครับก็ ดินนั้นเหมาะแก่การเพาะปลูกมันเป็นส่วนมากนะครับแล้วก็ข้าวโพดนะครับแล้วก็ข้าวบางส่วน นะครับทีนี้ความเดือดร้อนสูงนะครับเพราะว่าเกษตรกรทุกครอบครัว นะเก็บทุกครอบครัวครับที่ปลูกมันสำปะหลังที่ได้รับความเดือดร้อน นะครับพอปลูกแล้วนะครับค่าต้นทุนก็คือปุ๋ยนะครับปลูกแล้วและยังเสี่ยงต่อโรคต่างๆก็คือเพี้ย นะครับหลายๆด้านนะครับที่ที่มา พอสรุปแล้วพอปลูกมาเสร็จพอเป็นหัวนะครับพอที่จะ ได้ ดำรงชีวิตนะครับของครอบครัวนะครับ แต่ว่ารัฐบาล คิดว่าจะช่วยยังไงหรือว่าจะช่วยถล่มให้ให้ยับลงนะครับผมไม่ทราบนะครับจากโครงการนี้นะครับทำให้พวกเรา นะครับได้มีการขาดทุนกันนะครับขาดทุนเพราะอะไร นะครับเพราะหนึ่งนะครับในการขนส่งนะครับ เกษตรกรที่ จริงๆนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่ผมจะไม่มีรถส่วนตัวเลยนะที่จะนำการเกษตรไปขาย นะครับก็จะก็จะมี รถที่ว่าจ้างกับคนที่พอมีกันจะกินนะครับเข้าไปขายนะที่ จุดที่ทางรัฐบาลได้ได้จัดสรร นะครับก็คือว่าตลาดที่ คุณเสกสรรได้ ได้ได้เรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับบางครั้งก็มีปัญหา นะครับ ตอนออกจาก ไร่นะครับ มันสำปะหลังก็สดดีแต่พอไปแรมคืนแล้ว นะครับขาดทุนตรงไหนเดี๋ยวผมจะชี้นะครับว่าขาดทุน นะครับการขาดทุนนั้น นะครับแค่รัฐบาลนะครับ ให้แค่เจ็ดสิบนะครับสองบาทเจ็ดสิบนะครับ สองบาทเจ็ดสิบห้านะครับนะ มันไม่เพียงพอนะครับ ซ้ำร้ายนะครับ นโยบายยังทำเหมือนจะให้ตลาดตีบลงนะครับเพื่อที่คนจนๆไม่สามารถที่จะขายได้เลย นะครับนอกจากบางทีจะขายโครงการให้คนอื่นให้คนอื่นไปขายกำไรแบ่งกำไรกันบ้างก็หลายๆอย่าง นะครับที่ได้ประสบการณ์มาที่ที่พี่น้องได้ร้องเรียนมา ครับแล้วก็กำหนดนะครับครอบครัวละร้อย ร้อยตัน อย่างเงี้ย นะครับคนทำเกินก็มี นะครับคนทำเกินก็มี นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่ง นะครับการขาดทุนมันเกิดขึ้นที่ว่าการขนส่งเนี่ยครับนะการขนส่งที่ว่า พอไปแล้วถ้าแรมคืน เจ้าของรถก็ทำหน้าที่ปรับเราเหมือนกับเรียกที่ว่าค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพราะว่าค่าป่วยการเขาต้องมี นะครับเพราะว่าเขาไปแรมคืนให้เรารถก็ไม่ใช่รถเรา นะครับจะดีหน่อยก็รถที่